กลิ่น กลิ่นหอม ของดอกทุเรียนโชยครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ วันนี้พามาชมทุเรียนของน้องสาวครับ เพิ่งให้ปุ๋ยขี้ไก่ ดูว่า เหมือน ดอก จะเริ่มบานนะครับ แต่รู้สึกว่าจะถูกเจาะซะแล้วนะครับ จะถูกเจาะกินเกสรตัวเมียนะครับ ดูว่า อากาศก็แปรปรวนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน ตอนนี้สิบเก้าองศาครับช่วงเจ็ดโมงเช้า ของวันอังคารนะครับ อังคารที่ยี่สิบเจ็ด สิบเก้าองศานะครับ พามาดูต้นหนึ่งครับ ต้นนี้ ดอกดอกสมบูรณ์นะครับ กิ่งเล็กแต่ดอกเยอะ กิ่งใหญ่ไม่มีดอก ทุเรียนชอบเป็นอย่างนี้ครับ ชอบเป็นดอกที่กิ่งเล็กๆนะครับกิ่งใหญ่ๆไม่ค่อยมี รู้สึกว่าเพี้ยจะ เพี้ยแป้งครับ มากับมดฮะ ใช่แล้ว ปีนี้ดอกมาไว กินกาแฟไปด้วยครับชมสวนไปด้วย มีความสุข อากาศเช้าๆเย็นๆนะ เสียงก็จะ อู้อู้อี้อี้นิดนึงฮะเพราะอากาศเย็นจมูก จะเป็นหวัดเอาครับ น้ำค้างก็แรงครับ จะมีเพี้ยเล่นงานแล้ว โอเคครับผมคลิปนี้พาชมแค่นี้แหละครับ เป็นเพื่อนกัน แก้เหงา ขอมีความสุขนะครับผม ขอบคุณสวัสดีครับ